สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มสกิน ROV และกิจกรรม ROV เดือดที่สุดในประเทศไทยใครๆก็รู้นะครับผม โอเค ทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่ 29 นะ ใกล้ปีใหม่เข้าไปสุดๆแล้วนะครับผม ROV ก็จัดเหมือนกิจกรรมผมว่าโอเคเลยอันนี้ดีเลยครับ นั่นคือร้านค้า 1 แถม 1 ครับผม กิจกรรมลดยับแถมฟรีรับปีใหม่ครับ ซื้อ 1 สกินแถมอีก 1 สกินสูงสุดคือระดับ Ultimate ครับ เป็นยังไงคลิกเลยนะครับผมอ่ะแต่ก่อนไปรับชมครับ ขอมีนิดนึงก่อนโปรโมทคือตอนนี้มันยังมีกิจกรรมที่ ต้องใช้นะก่อนสิ้นปีเนี่ย คืออันแรกเนี่ยคือ Valor Pass ล่วงหน้าครับ 2 คือคัมภีร์เขาเรียกอะไรกุญแจนะ มันก็จะมีแพ็คกุญแจเดี๋ยวผมขึ้นให้คือหลักๆคือ มันจะมี 3 แพ็คอะทั้งหมดคือ 170คัมภีร์170 กุญแจ มั้งนะหรือ160 กุญแจครับ ด้วยมูลค่าคือ 300 คูปองนะ แพ็คนั้นสำหรับใครที่อยากจะดองกุญแจไว้ก็ดองได้ครับ ซึ่งผมก็ซื้อมาแล้วมือลั่นนะทุกคน นี่ผมก็ซื้อแล้วก็ดองไว้เป็นอันเนี้ย นึกออกไหม เนี่ยมันจะมี 45 25 แล้วก็ 90 นะ ทั้งหมดรวมกันเป็น 160 นะ อันนี้ผมก็ซื้อดองไว้ตั้งแต่กลางๆเดือนนะ แต่ว่ายังไม่แกะนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ กุญแจนี้มันจะ stack สูงสุดได้แค่ 999 แต่ถ้าเราเป็นแพ็คแบบนี้ไว้มันก็ โอเคนึกออกป่ะ มันก็เก็บได้เกิน 999 นะ เนี่ยอย่างพวกแพ็คคัมภีร์เนี่ย ผมก็ไม่ค่อยแกะนะ เวลาซื้อมาก็ดองไว้แบบนี้ก่อนนะครับ อ่ะคราวนี้เราไปเข้ากิจกรรมหลักของเราเลย นั่นคือซื้อเยอะ 1 แถม 1 อะไรต่างๆนานานะ โอเค ไปขออ่านกติกาแบบละเอียดครับ ช่องผมคือเน้นเลยนะว่าแบบว่าใครจะสุ่มนะ กรุณาฟังด้วยครับ แล้วก็ถ้าอยากจะสนับสนุนกันก็ร้านเติมเกม Gor Or For ได้เลย เติมได้ 2 ช่องทางคือทางแชทและทางเว็บไซต์นะครับ อ่ะข้อแรกครับผมกิจกรรมอยู่ถึง 3 มกรานะ มาเร็วไปเร็วสุดๆเลยนะครับผม แต่ถ้าใครไม่รีบก็รอหลังปีใหม่อาจจะมีโปรเติมปอง something นะ ก็ดูกติกาที่ผมบอกไว้ก่อนนะ แล้วก็ข้อ 1 บอกว่าเขาบอกว่าทุกๆที่ซื้อกิจกรรม ซื้อสกินในร้านค้ากิจกรรมเนี่ย ผู้เล่นจะสามารถสุ่มฟรีได้อีก 1 สกินได้ทันทีนะครับผม จากรางวัลของแถม ข้อ 2 คือผู้เล่นสามารถกดดูรางวัลของแถมทั้งหมดที่เหลือได้ที่ปุ่ม รางวัลแถมนะ ข้อ 3 คือกระดานรางวัลแถมจะถูกแชร์กับผู้อื่นด้วย หากผู้เล่น คนอื่นซื้อสกินจะสุ่มรางวัลของแถมกันในกระดานเดียวกันนะเดี๋ยวอธิบายแบบ บ้านๆให้อีกทีหนึ่งนะครับผม 4 คือผู้เล่นที่ จะไม่ได้รับรางวัลที่ผู้อื่นรับไปแล้วนะรางวัลพวกรางวัลของแถมและหากรางวัลของแถมรับหมดแล้วจะถูก reset ใหม่ทั้งหมดนะครับ ผู้เล่นมีโอกาสรับรางวัลของแถมที่ยังไม่มีหรือมีอยู่แล้วก็ได้นะแปลว่าข้อนี้สำคัญตรงที่มันเหมาะกับคนที่ยังแบบ skin ไม่เยอะมาก skin แบบกลางๆนึกออกปะเพราะว่าของแถมอ่ะมัน random ทั้งที่เรามีหรือไม่มีเพราะฉะนั้นถ้าเรามีน้อยเราก็จะได้ของแถมที่เราใช้ได้นึกออกปะ อันนี้ point คืออยู่ตรงนี้เลยกิจกรรมนี้นะครับ 6 คือรางวัล ในร้านค้ามีทั้งหมด 3 กลุ่มคือ Ultimate Legend แล้วก็ Epic หรือ Heroic นะครับผู้เล่นสามารถซื้อได้แบบแค่ 5 skin นะต่อ 1 กลุ่มนะครับผม นี่อันนี้สำคัญอีกเหมือนกันครับข้อ 7 นะ เมื่อผู้เล่นใช้คูปองครบตามกำหนดจะได้รับรางวัลนะครับมันจะเป็น milestone นะ100 300 600 1,000 2,500 นะครับผมโดยรางวัล peak สุดๆ 2,500 คือกรอบวิบวับนะโรงเรียนปีศาจเทพสุริยันและ swimsuit ก็ถือว่าเป็นกรอบที่ไม่ได้ดีแต่ผมจะบอกว่าที่มันดีๆนะคือ effect warp เมโลดี้คือมันใหญ่นะครับผมแต่เดี๋ยวนี้ effect warp มัน beyond ไปก่อนนั้นแล้วนะแต่เมโลดี้ก็เป็นอะไรที่น่าเก็บเหมือนกันนะครับ อ่ะตามนี้เลยครับผมอ่ะ8 9 10ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็คือหาก ต้องแบบไปตรวจพื้นที่กล่องจดหมายอะไรเงี้ยแล้วก็มีอะไรก็ติดต่อ Garena Support ได้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์ของเขานะ โอเคมา เข้า step ที่อธิบายแบบบ้านๆแล้วกันนะครับ กิจกรรมเนี้ยคือคุณสามารถกดซื้อและรับของได้ทันทีเลยโดย ตรงบนหัวผมเนี่ยมันจะมีอยู่3ระดับนะครับเป็นระดับ Ultimate นะต่างๆนานาข้อดีของมันคือมันจะติ๊กถูกให้ด้วยถ้าคุณมี skin นั้นๆแล้ว นะครับ Legend ก็เช่นกันนะและก็ Epic Heroic ก็เช่นกันแต่คุณจะเห็นแถบรางวัลแถมนะนี่อันเนี้ยแถบรางวัลแถมมันจะมีอยู่2แบบนะครับ status ของมันนะมันก็มี3เลเวลเหมือนที่เราซื้อได้นั่นแหละครับแต่ ถ้าเกิดว่ามันยังไม่แถมมันยังแบบ สามารถแถมให้เราอยู่เนี่ยกรอบเนี่ยมันจะเป็นสีฟ้าแต่ถ้ามีคนเอาไปแล้วเนี่ยกรอบมันจะเป็นสีเทาเช่นน้องเฮเลนเนี่ยอันเนี้ยคือคนเอาไปแล้วนะแต่ว่าเซเฟล่าข้างๆเนี่ยคือคนยังไม่เอาไปเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องจำให้ได้ว่าสิ่งที่คุณได้อะสิ่งที่คุณซื้อได้อะมีอะไรบ้างนะแล้วมันไปอยู่ที่แถมไปหรือยัง และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างครับการที่จะ ใช้ประโยชน์จากกิจกรรมนี้ได้สูงสุดนะครับคุณต้องมีมือถืออีกเครื่องหนึ่งนะที่ล็อกอินเกม ROV และอะไรรู้ปะและเข้าไปดูตรงรางวัลของแถมได้เช่นเนี่ยอย่างผมเนี่ย ผมมีมือถืออีกเครื่องหนึ่งนะไว้ดูของแถมว่าเหลือเท่าไหร่เห็นปะ ทุกคนเนี่ยอันนี้มันก็จะซิงก์กันเนี่ยเหลือ36 134 แล้วอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้น point สำคัญอยู่ตรงนี้คือ คุณค่อยซื้อตอนที่ของแถมมันเหลือน้อยๆ เห็นปะรางวัลที่แถมเหลืออยู่ 127 126 เนี่ย อันเนี้ยเหลือสัก 4-50 อ่ะก็กดได้แหละนะครับ ให้กดตอนนั้นนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองกด เนี่ยให้มันได้แบบกรอบวิบวับอ่ะ 2,500 คูปองนะ ซึ่ง กดทำไมก็ไม่รู้แต่ไม่เป็นไร อ่ะก็อยากจะแบบสุ่มเจ็บให้ทุกคนดูจะได้สุดๆไปนะครับผม นี่ผมก็ มีรางวัลของแถมอยู่ตรงนี้ อันนี้คือ นี่ อันนี้หน้าจอของแถมไออีกเครื่องหนึ่งที่ผมใช้ส่องอยู่นะ กล้องมันไม่โฟกัสนะ อาจจะรอนิดนึง เนี่ยเริ่มโฟกัสแล้วนะครับผม อันนี้คือ 115 นะ ตอนนี้ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวพอของแถมเหลือน้อยๆเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะเริ่มกดนะครับผม โดย skin ที่ผมจะเอานะ คือมันก็จะมีลด 40 ลด 42 อะไรเงี้ย ก็ไม่ได้ต่างกันมากนะ มีตูเลนลด 55 แต่เดี๋ยวก่อน ราคาเต็มมันคือ 1,450 เพราะฉะนั้นพอลดมันก็ก้อมๆแก้มๆ ถามว่าซื้อได้ไหม ก็ซื้อได้ ถ้าคุณได้ของแถมด้วยเนี่ย ยิ่งโอเคเลย นึกออกไหม คือราคามันก็ 600-700 มันก็อยู่แบบ rate อยู่ที่ประมาณแบบ ไอตัวกิจกรรมกล่องโทเค็นสุ่มฟรีอ่ะ อะไรแบบนั้น แต่นี้มันเลือกเจาะจงได้เลยว่าคุณจะเอาไหม และอีกอย่างหนึ่งคือเวลาใช้ถึง milestone ตรงนี้นะครับผม 2,500 นะ ก็จะได้กรอบวิบวับ ตอนนี้ของแถมคือเหลืออยู่ 101 นะ แล้วก็ น่าจะมีของแถมที่ผมยังไม่มีพอมีแบบพอได้อยู่บ้างนะ นะครับผม ก็อุ้ย ผมยังไม่มีไอตัวนี้หรอเนี่ย มาหลอด คาเฟนี่ ลิเลน่าอะไรเงี้ย อ๋อ ไม่มีหลายตัวเหมือนกันเนาะ ใช่เหรอ อ๋อ โอเค ทุกคน คือผมอะ แบบไม่ได้ดูอะไรเยอะแล้วนะ ขอกดเป็นฐานให้น้องๆก่อนแล้วกันนะ 1 อันผมเอา อเลสเตอร์ก่อนแล้วกัน เอ้ย เดี๋ยวนะ แต่อันนี้รางวัลแถม ไม่มีอเลสเตอร์ว่ะ แต่ว่ารางวัลแถมมีเฮเลนว่ะ โอเค เอาไงดีนะ เอาไงดีนะ เอาตัวที่แบบมันมายากๆแล้วกัน อเลสเตอร์เนี่ย อาจจะไม่ค่อยมาเท่าไหร่ ไปครับ มับเข้าไป ได้แถมเป็นโอเมนเลเจนนะ อ่ะ อันที่1ไปก่อน แล้วตอนนี้ของแถมก็จะเหลืออยู่ 90 แล้วนะครับผม นี่ แล้วกดทีนึงนะ ได้ milestone มา 2 อันเลยนะ โอเค โอ้โห เหลือ 88 นะครับผม สกินต่อไปที่ผมจะซื้อนะ คือ คืออะไรดี คืออะไรดี บีเจนก็แถม คือเพนแล้วกัน เพนไม่มีแถมนะ นี่ผมก็ส่องอีกเครื่องนึงอยู่นะ เนี่ย กิจกรรมบ้าเลยว่าทำให้เราต้องมีมือถือมาสองเครื่องมาเพื่อเล่นกิจกรรม พอเพนเสร็จปุ๊บ ผมขอเอา แวนต่อเลยแล้วกันนะ โอเค 50 แล้ว 51 ครับ เมื่อกี้ ซื้อ มับเข้าไปได้ทาร่าครับผม เหลือ 45 ซัดต่อแวนครับผม เหลือกิลเดอร์ ซัดเทลต่อครับ เอ้ย เอาอีลินแล้วกัน มับเข้าไป อุ๊บ มียังวะ โอเค อันนี้ผมครบแล้วนะ 4 ตัว 2,500 นะครับผม หูย มีของดีมา 1 นะ ลุ้น คราวนี้ผมก็ลุ้นแล้วว่าตูเลนน่ะ มีหรือยัง อ้าว น่าจะมีแล้วนะครับผม ระบบมันก็แถมตัวที่แบบ อ๋อ ไม่ ไม่แน่ใจเลยว่ะ ไม่แน่ใจเลยว่ะ ลุ้นว่ะ โอเค อ่ะ อันนี้ผมหายไปกลมๆเลยอ่ะ 2,500 กว่าๆนะ เดี๋ยวผมคิดเลขเป๊ะๆให้ ลุ้นจริงๆว่าขอรับทีละอันครับผม แวน อันนี้ได้ชัวร์ เพราะเราตั้งใจซื้อเลยนะครับผม
Suppress evil demons, uphold tranquility.
นะ แต่ถ้าใครพอมีเวลาว่างนะ ก็จัดไปได้ นะครับผม เดี๋ยวผมไปให้ดูของแถมที่เหลืออยู่ตอนนี้นะ เหลือน้อยมากเนี่ย เหลืออยู่20กว่าแล้วนะครับผมนี่ เหลือไวโอซูซานุโออะไรอย่างเงี้ย ไวโอจริงๆผมก็ไม่มีนะเนี่ย เฮ้ย เพราะฉะนั้นผมก็แบบทริกกี้นิดนึงได้ไหม ซื้อถูกๆได้ไหม แล้วไปแถมแพงได้ไหม ซื้อมาจ้าแล้วกันนะ เดี๋ยวลองดู เหลือของแถมอยู่ 22 แล้วอะทุกคน โลภนิดนึงนะ ลองโลภ 19 18 นะ เนี่ยดูดิ เห็นปะ เห็นปะ มาจ้ายังไง 16 15 ไป ซื้อไป น่าจะของดีแล้วแหละ ซื้อมาจ้า 360 ได้ตัวแอนเน็ต เมโลดี้อะไรต่างๆนานานะ อ่ะ โอเค ไป เมื่อกี้ไปซื้อเพิ่มมาแล้วนะครับผม รอก่อน รอเข้าจดหมายนิดนึงก่อน เดี๋ยวรับไปเรื่อยๆครับ กิลเดอร์เรามีซ้ำอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันใช้ ของแรก อันนี้ผมลุ้นมากเลยนะ ว่าจะมีไหม
I break, I mend,
อันนี้คือผมได้
I create, and I destroy.
แถม
Forever.
คุ้มแหละผม happy แล้วนะครับผมได้แถมทูเลนมานะ แถม 600 คูปองนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมค่อยไปแกะพวกกรอบวิบวับเอฟเฟกต์อะไรต่างๆนานานะ ทาร่ามียัง มีแล้ว แตกพ่ายครับผม เพน สรุปว่าของแถมที่ผมใช้ได้เมื่อกี้มีแค่ตอนนี้ยังมีแค่ทูเลนอันเดียวนะที่แบบ ของดีนะครับผมนี่ skin นี้ก็สวยนะ แบบว่าได้อารมณ์แบบโอโรจิมารุนะ โอเคไปกันต่อครับโอเมน อันนี้ก็ดีได้แถมมานะครับผม ก็อยู่ที่ประมาณแบบ149 199แหละประมาณนี้ นะครับผมใน แต่ก่อนตึงสุดนะในโอเมนมาคู่ลินดิสไง skin คู่ลินดิสนี่ได้กรอบด้วยนะครับผม ไปกันต่ออีก แม่แดน นี่โค้ด RV ของเราครับผมจึงดับอันนี้นะต้องเอาอันนี้มาสู้ครับผม เรียบร้อยนี่ เซนโซครับผมอเลเตอร์เซนโซนะ โอเคไปกันต่อที่อีริน
Was it this burning heart that awakened me?
โอ้ ผมได้ ultimate 5-6 ตัวนะ คุ้นๆนะครับผม ตามนั้นเลย แล้วยังมีแก๊งมาจ้ากับ ไออะไรนะ ยังไม่เข้านะครับผมแป๊บหนึ่งโอเคมาละ เป็นมาจ้ากับตัวแอนเน็ตลุ้นแอนเน็ตก่อน เนี่ยมันต้องเป็น ID ที่แบบมี น้องผมมีอยู่สัก 400-500 skin นะมันก็เลยแบบ
In my spare time,
พอได้อะ แต่จริงไอ สอง skin หลังเนี่ยเราไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับแต่ก็
I gather inspiration and present it.
พอซื้อมาพอคิดจริงๆแล้วมันก็คืออยู่ที่ประมาณ360
Please,
ได้2 skin ก็
take a look.
ไม่ได้คุ้มอะไรขนาดนั้นนะ นะครับผม โอเคมีกรอบไหมมาจ้าอ่ะ ตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็คูปองก็หายไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ โอเคขอบเนี้ยไปรับกรอบบีบบัฟแล้ว ID เนี้ยเข้าใจว่าพรุ่งนี้ต้องรีวิวไอตัว ลาวิวด้วยนะครับผมแต่ไม่เป็นไรมันเป็น passion ผมอยู่แล้วนะที่จะมาเจ็บให้ทุกคนดูครับได้ของแถมเป็นอะไรบ้างคัมภีร์ขั้นพิเศษครับ เอฟเฟกอะไรไม่รู้อะน่าจะ warp น่าจะ สังหารแล้วก็ warp สังหารแล้วแหละวิ่งนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปแกะของแถมกันดีกว่ามาแล้วรับของแถมนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปเปิดทีละอย่างนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด เอฟเฟกต์อื่นๆนะเก็บไว้ก่อนโอ้โห กรอบที่มันแถมเนี่ยก็ไม่แย่เลยนะไม่ถือว่าไม่แย่เลย 2,500 แล้วแบบแถมกรอบอันเนี้ยเราได้ของด้วยไงประเด็นคือเราได้ของนะแล้วก็ได้กรอบนะ เอา ไม่ได้อยากได้อะไรไม่ได้อยากแกะอะไรออกมานะครับเก็บไว้ก่อนเผื่อน้องให้เจ้าของ ID มันมาแกะเอง อ๋อแล้วก็เอฟเฟกต์ warp นะอันนี้ผมเชียร์แบบส่วนตัวเชียร์จากใจจริงเลยคือเมโลดี้นะเดี๋ยวผมไปใช้ดู มันใหญ่อะ ดูดิ นะอันอื่นก็จะจางๆหน่อยยิ่งไอตัว Mythic Outrider มีแบบพระจันทร์บินบนหัวแค่นั้นเลย นะโอเค ก็ตามนี้เลยทุกคน อันอื่นยังไม่ได้แกะแล้วกันนะครับผม รูปโปรไฟล์เหรอไม่ใช่ อันนี้ก็ตราอัญเชิญกรอบบิบวับเอฟเฟกวิ่งแล้วก็ เอฟเฟกสังหารนะอันนี้ก็ไม่เป็นไรถือว่ายังไม่แกะผมเชียร์อยู่อันนึงคือไอตัววาร์เมโลดี้มันใหญ่จริงนะ โอเคครับผมอันนี้ก็หมดแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมที่ช่อง Gor Or For จัดให้นะวันนี้คือก็เหมือนเดิมฉ่ำๆทุกวันแน่นอนนะคือพูดตรงๆเลยวันหลังๆเนี่ยเดือนเนี้ยคือค่อนข้างเท่าทุนเพราะว่าแบบกิจกรรม ROV มันไม่ได้เดือดแต่ผมมองว่ากิจกรรมเนี้ยโอเคเลยเอาได้ก่อนสิ้นปีแต่ว่าใครที่แบบว่าเฮ้ยพี่ผมงบจำกัดว่ะเดี๋ยวไอตัววันที่1มันจะมีซาริโอมาผมต้องโดนตัวนั้นอันนี้ก็ไม่ว่ากันก็เดี๋ยวรอดูรีวิวก่อนแล้วกันแต่เข้าใจว่าซาริโอเนี่ยผมจะกลับมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งประมาณวันที่3นะครับแต่จะมีรีวิวทุกแบบแหละรีวิวสายประหยัดรีวิวสายเอาหมดเอาปุ่มป้ายอะไรอย่างนี้นะจะได้ตัดสินใจกันนะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ถ้าใครชอบไงครับฝากกด Subscribe กันหน่อยครับอยากถึง 50,000 แต่ว่าดูทรงแล้วไม่น่าถึงแต่ยังไงก็ช่วยกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับอย่าลืมมาเติมเกมนะจ๊ะ